สสงค่ะมาตัวคุณปอเขาขันหนอป่อเขาจ้มกันค่ะมหานครับม่หวปอเขาจ้ามกันไวาหน่าปอเขาเมืองไทยคันเนอปอเขาเมืองไทยไหน่ะนมาอะไ <azul> ร <cartoon. S 2> <Boy? S 1> เมื่อไก่เหรอเมื่อไก่หานอกพ่อปอเมื่อก่ปอปอใครปอขาวล้าดมากไหมครับ่ะน้อแตเมื่อป่อ,อป,ป,ปัอลาน,าน,าปนลายปอเ่าเมืองไทยคะ่ะออลูหหลกหมาัล่นี่เก่งหนานีลูกหมาลายเก่งนะครับว่ะนี่นอนนนนนมันลายมันค่ะเนาะไล่หเ็ลูกหมาไล่เห

ง่ายง่ายหรค่ะง่ายไม่้องมัง่เอาค่ะที่ไหนฮะพวกเขามึงคเมือนมึงเาฮะมังเาเปิ้มากราไม่หิอเหมือนมืองเข้าค่ะแบบมัองในเปิ้ลแนเราไม่หีบเอค่ะแบบปพอมังปพมึงเข้าเปนี่หก๊ะปมากเป็นควันข้อกะลางเขานะอ๋อในปอสันในกุลุกค่ะเนาะ คาต้ต้านมีทังกว่าในตูกเคกื่องก็เยอะในอ,นอมไ <c oughs> ม่รู้หมองล่ายเหเนี่ยนคนไทยข้าวมันเางาลายหินข้าวมนเหระ โอ้ายางน่ะรอกหลัวในะส่ขึ้นนะ้นะเออเป็นเมองเ้าเป็นหลัวไม่ปอดทั้งกล้ามนะ่ะทีเพื่องปีนี่กะว่างไว้น่ะเออยุงเอเออขี้ยุงมันเพื่องอันทีหอบกับไว้กันนั่นนะ่ะเนาะ เออเพราน้อไม่ใส่ใส่ใส่อ่ะ,อออะจองม่วนท่าน,นันมามวดดีนนับ้าเเเึ่่ <c oughs> ก็ใครเปลี่ยนสานไอ้อืมเปลี่ยนคซีนกวาาไหนปล่อยไม่เอาอห้งรดก่อนก่อนดีดดูลงหอูไล่เอ่เลยไ่เก่งละอเขึ้นมามดเทานานค่ะเนาะเอาไม่อีไปนั้นเข้ม ก็หลาก้ามัน่ะสก้ามสก้ามาน่ะปีนี้นั่นกมใเออเด้วยออ๋มีเมตาเตอมีลิฟไหมีกอเนี่ยเอออันนันลิฟเปล่าันน่เออนั่นลิเปล่าด้วยเอันนัไม่เีมุดีดับแม่เนชอบไรชอบไ็วด้เออเนาะเหมือนเมืองเขาเนายุ่งยากเนาะง่ายดีเนาะลูกเสือเขียวจกงนาลูกเสือเขียว อันนั้นก็เห็หนนั่นเห็นันแค่ไหนอันขี้ยุ่งก็ม<อ>ีหางอันนั่นเนาะนะไล่อเอาไล่เอาขี้ยุ่งเป็ดเหรอให้นันเออกระหน้าฮวงมันตกมาเน,นเาะ ก็ง่องแค่มาไหนเนี่ยป้าเมาเนี่ยป้าไลวันนี่ยเน่ยปไวันเเมาอ่ะวันกะเหรอสี่รอยเแม่ันาะันสี้อยใช่ได้น้ำแก้วนงะวันสี่ร้อยในป้าเมือกลางคํำบนนั้เรีงเราเรียงเบี้ยแทนเนาะเราเรีงเบี้ยไลกับไลนี่แต่ยลกับไลเนาะเจ้าอซุมซุ้าวซุมแง ลูกหมูไล่เอาเน่มันหานั่นมันโอเมกากากินก็ขัดทุนน่นั้นีบันกินนะนั่นลูกหมูไล่เนี่ยหนากินข้าอย่างเยอนั่น่ใใกล้หนานั่นพี่หมูเงียบนะ่ากินก็ขาุุกดกันนั่นเมือปอเมืองนอกเนี่ยนั่นลูกหมูไล่นั่นเห็นมือปอเมืงนอกอะาไรใครก้นปอเขาเมืองนอกอน ปันเบื้อโทษไหนพี่ใจปั่น่าข้างนอกเป็นอาานอีกที่ต่อว่ามือปุข้างนอก่ะปันเบือโทรอเมือเมือนนเมือได้มาผัเมือเมือลเมือเก็บตัวางเมือไข่สิบสี่วันนอในในใสวนในถื่เนี้ยนำโทนโอปันเมือ่ะผัวเมือแถวเน้อบานปั่นข้าว้านเน่อยนกํานีย ไล่ไไล่ไล่าอครับเออขาอะยัด้เนาะอ๋อดีไงดีค่เนาะนะเออปลาเลงมาเนะปามาวี่เลรอฮะนี่เนี่ยเอมดดีนะเต้หลวงเปิ้ลโลสายทั้งอะค่ะน้องมึงไหนเนาะสายสายอะ่ยาวอะแคบนามีเม็ดนี่เม็ดมืนไหน มีเม็ดไหนเม็ดอะครับว่ะน้อพ่อเขาเมืองไทยเ็ดนันเชศนันหลายยาหขนานั่นอ่ะมันโดสับมัโดใสยมัโดไปมัโดพ่อแทงอะครับว่ะเปนแค่ไหนยาวขนาน้อด้วยด้วยเช็ดชิเช็ดชิไหนก็แมดแทงอไนี้อ่ากันไหนหลหลงมัดหลมัดเพื่องแทงครับว่ะ มากัดโดยทังปุ่นมีทางมีทางสองก้อเขาเมื่อไงไงคันเนาะได้านในเป็นเพศต้นไหนคันเนาะด้านในเป็นเป็ดก้นเป็ดก้นเจีาด้างในอ่ะเป็นโผเป็นโผเสื๊มโคในโผลแหลกเป็นเพศต้นไหนมันอลไรแหลกไหมอันนั้นผ่าลยพีไล่คันเนาะโป่งก้นตาบมตอมา อ่าด้านนมีสองก้อนไอ้เด้อเยอรมันมาแต่เยอรมันนี่ยอ๋อน่ะมีคูงล่ะออ๋ออันนี้เป็นป่อยให้หน่อยค่นอนมีมีมีคูงอ่าตารางตารางก็เข้มอ่ะพอพัเต้นเสือให้หนอนเนี่แต่เออ้านในป่อเหลมไหมหน่าจะเป็นลม đây mình tháo luôn, tay là căng, thắt căng này luôn. này.

เน,น,นี่ยนี่ปล่อยอม่รีบ้โอ้ยลุงเอาเรียบไปเลยขอรับรมเป่าให้นะแหน่ฮไล่ไหลังเขาเมือง เครื่องอมากกว่าหวานมาค่เครื่องครับอืต่ตาดเครื่องอะตลาง ไล่กินค่ะเนาะเล่ไม่ฟองเนาะตะก้อนตะก้อนฟองค่ะเนาะ ันนั้นอันนั้นจะใหญ่กว่าตาโมพุกครับอะตักใส่ถุงอะค่ะเนอเมื่อไงตักใส่ถุงให้ไหนแค่ค่ะน้อป้อปันกาเจ้าห้างเฟินยาวก็หรือเอาเมื่อเท็บยไปสีเงื่อนค่ะเนาะเพื่อนำตวงไา่ขนาดน้องเมื่อไงเป็นป้อไข่เปนกอกิโลมาจังก่อนเนาะมจังกิโลขายแล้ว ไม่ไหน,นใส่ถุงใส่ถุงป้อตีมป้อตีมมาก็หมัดปากเอามือแกะ,กะนเนาะใเอาไปเด็ดแจมหลัวอาไปลายหลังกันเน,ะเนาะเอาค่ะเนาะ ก็เฮ็ดจันไหนเย่าก็เย่าหันเนาะก็ใส่ถุงใส่อย่างก็กล้ำก็โหลเอามือจอมคันเนาะอันที่ป่อมาเย่าตั้งปูนจันนันก็เอามือมัวรนเหี่ยวคันเนาะใส่ถุงก็เอามือจอมเอามือจอมเห็นไหมค่ะเนาะมันองหลดนอนไต้ค่ะเนาะเหมือนมึงเฮาค่ะเนาะเพราะมึงห้าแต่หลดนอนไต้คันเนาะกันนอนไต้เฮ็ดก็ป่อกันเต็มเจ้าเต็เจ้าคันเนาะอันนี้มัหลดนอนไต้ค่ตั้งไต้ดีดีป่อมาเส้นนั่นก็เย่าก็เอาต่าง ใส่คุ้งก,ก็ต่างก้ามือไว้ซ้อมตีเคิรนไหนคะเนะอ๋ออ่คย้อนฝ่าอินคะ่ะเนาออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปันเท่าค่ะในช่องเมจุป้าเที่ยวจอมคะ่ะเนาอปปอเขาวันเมือในจบที่เพ้ายาวกั่ากันในไหนคะเนาอหมายสงค่ะ